สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันสวยๆ เติบพี่น้อง เข้าหมายเก่าครับ หมายมื้อมาได้ปลาค่อตัวนั้น 2 กิโลพี่น้อง พุ่นตะวังนั่งอยู่ของพุ่นครับพุ่น มื้อนั้นมาแป๊บเดียว ประมาณชั่วโมงน้อยๆ เนี่ย แล้วก็ดึกปลาค่ออยู่หั่น มื้อนี้ก็เลยมาซ้ำอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นั่งทั้งพี้ครับ เดี๋ยวคันบ่เป็นตาก็สิยับไปนั่งหม่องเก่าพี่น้อง มันสิเดี๋ยวเห็นคนละมุม หม่องหั้นมันลมครับมื้อนี้ มันเป็นปล่องลมพอดี เลยมาเฝ้าทางนี้ครับ นั่งอยู่ขี้ดินเด้อพี่น้อง มาผู้เดียว เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง สิมีตัวบ่มื้อนี้ กอไผ่นี่ สำคัญเด้อกอไผ่นี่พี่น้องเอ้ย ย่านอย่างเดียวกันมีปลาให้ยิง เอ้า บ่แม่นปลาติพี่น้อง มาที่นี่ แม่นอีหลีตัวนี้ บ่ล่ะ ปลาหันหน้าให้ไหม โอ้ย ขึ้นมาถึง เอาถืกอยู่พี่น้อง แม่ บ่ทันจบความเลย เขาก็ไผ่เหรอ นี่แหละหม่องมันสิเอาไว้พี่น้องเอ้ย บาดที่นี่ ถืกอยู่ ถืกอยู่ครับ ดิ้นอยู่ บางหันนี่ มีอยู่เลิกปานใดเนาะ บาดนี้เนาะ ดิ้นอยู่พี่น้อง มันอยู่ในกอไผ่พุ่น ออกมาอีหล่า ออกมา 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 เออ ส่งสิออกอยู่พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย ว่าวัดจบความพี่น้องเอ้ย ปลามันขึ้นมาแล้ว นั่นเห็นแต่หางครับ ของหยังวะบัดนี้ มันเป็นโนขี้ดินอยู่นั่น โนอันที่สุดลงไปเลยพี่น้องเอ้ย อันนั้นหางเพอเวอร์อยู่ครับนั่น ห่วย <laughs> แม่นบ่เนาะบัดนี้ ถ้าลงไปนี่ไม้แตกเลยเด้นี่ ขี้ดินคือสิลมครับว่ะ โอ้ย ของจะไหนเนาะพี่น้อง ดึงเลยบ่ ของหยัง เอ้ย ลูกดอกของพี่น้องเอ้ย ปลาบ่ของ ลูกดอกผลกออยู่พุ่นน่ะ เอาเฮ็ดได้ละบาด ปลาลูกมาแล้ว แต่ว่าลูกดอกกอไม้ แม่กอไม้เบิดพุ่มเลย อุ้ย เป็นตะลุดบ่ปลา หันหน้าให้บักอย่างจังเลยมัน จะได้สิเอาปลาขึ้นได้ปะ ผูกไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่น้องหาวิธีเอาปลาขึ้นก่อน แต่ว่าลูกนี่เอาขึ้นมาได้ดอก สรุปบ่ทันได้เอาขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันต้องลง เพราะว่ามันเอาขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันต้องลงไปปลดเอาลูกดอกพร้อม ผูกไว้หั่นละ รอหมู่มันมาหาพอดีน่ะ เพื่อ หมู่มันสอดปลอมา รอหมู่มาเด้อ <laughs> แต่ว่าคันมันดินเนี่ยฉีกขาดหลุดไปก็ติ ห้องซักไปเด้เนาะ เพราะว่าเชือก ยันเชือกหักนะพี่น้อง ดินหนาวๆอยู่ แต่ว่ามันบ่ดินแห้งหรอก หนาวๆอยู่ เอาผูกล้อหมู่ไว้หั่น จั่งใดมันก็ต้องลงเอา คันบ่ลงก็สิบ่ได้ลูกดอกขึ้นแล้ว มันปักอยู่จั่งใดวะ กอไม้อะ มันเหงาไผ่เนาะ เดี๋ยวลุ้นตัวใหม่ต่อพี่น้อง เผื่อมันมีหมู่มา รอมันไว้ สิได้ผลบ่ ตัวงามเติบอยู่เด้นี่ เกือบโลมันเด้นี่ปลาน่ะ คันบ่ว่าโล บ่เห็นอีกเลยพี่น้องเอ้ย เทิงบด เทิงลม นี่เฮาตะแดดออกมาเด่น น้ำก็เป็นคลื่น มันสิได้ตัวเดียวแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ไป สิลงเอาแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ เหี่ยมาพี่น้องเอ้ยบังหันนี่ กดกล้องบ่ทัน เหี่ยมาคาบปลาเนาะโอ้ย ดีตัวมันบ่หลุดออกไป เป็นตาสั่งอีหลีนะ ขั้วได้ ฮ้องเสียงหลงเลยแหละครับ เหี่ยมัน คนฮ้องยังบ่ไปอยู่หาขั้วแนวสิ ดึกก็บ่มี <laughs> เกียบมันเขาเอา ปลาไปกินเนาะ เขามันไทยได้มันคักเลยเหรอมัน <laughs> คนก็ตกกับมะว่าคนพี่น้อง โอ้ ลมเฟฟ้าเลย อุ้ย เหลือเห็นเงาไม่อยู่นี่แต่ว่าโอ้ย เย็นเด้พี่น้องเลยบัด เก็บขาดแล้วตัวนั้น <laughs> โอ้หำเปียกแล้วพี่น้องเลย โอ้ใจ ลูกดอกนี่มันจังใดมาจังใด มันก็สิติดดีแท้ แม่ม โอ้ยมันแม่นหรอแม่ สักไม้ไผ่ตัวนี้ หอยมันออกให้บ่น้องบัด สิบ่หักซะติ เอ้ยสักไม้ไผ่พี่น้อง แม่ เหนียวแท้ๆเด้ ไม่แนะนำ เอา เอา โอ้ใส่เวลาเด้อพี่น้อง มันค่าเฮียงมันหรอวะนี่ โอ้ยอย่าว่าเด้อเดี๋ยวไปขึ้นไปเอามีดมันแนวเลย โอ้ย เอ้ยได้บ่เนาะ สะฟอนบ่ออกมันสักไม้ไผ่ โอ้ย แม่ม เยอะ โอ้ย เกือบมันเสร็จเหี่ยเนาะ เหี่ยคาบบ่ถือซื่อนะครับบุ้มเนาะ โอ้ ว่ามันตัวใหญ่บ่แม่นตัวนี้ ใส่ปนพี่น้อง เกือบบ่ได้กิน ลมจังหวะ แม่ม ดินเหนียว ปันละแดดออก ทึกคึมทึกลม ลมแห้งเกิน ฮะ ไปเดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง ลูกดอกโง่ คงลงเลยพี่น้อง มันพาไม่ไผ่ไปเลยเนาะ เหี่ยมารูสอดภูมานี่พี่น้อง มาขาบปาดบึบเลยเนาะขาบพอถึก ค้นห้องซะก่อน กดกล้องมาท่านตัว โอ้ยถ้ามันกดกล้องท่านมัน ได้ช็อตเด็ดเลยเหรอ <laughs> โอ้ยสุด ขัวหาแนวจิตดึกกับว่ามีแล้วก็มุดบุ้มไปตื่นคน ว้าย เงืดไหลก็เลยต้องได้ลงออกพี่น้อง ไป คลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องเอาสั้นๆซ้ำนี่แหละ มันมีธุระที่ไปเฮ็ดครับมือนี้ เข้าบ้านก่อน ไปพี่น้อง แต้มเดียวครับพอกันไหมคลิปหน้าเอาคือหลุดมือดีเลย ไปรถก็อยู่ใกล้นี่ครับ